สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่หมู่บ้านหินเก่าแก่นะคะ อยู่ทาง Ticino นะคะ อยู่ทางภาคใต้ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะว่าหมู่บ้านหินหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ เป็นหมู่บ้านที่สวยงามมาก อันนี้เป็นสะพานที่จะข้ามไปหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ได้จริงนะคะ มีชาวบ้านอยู่นะคะ ทางฝั่ง อีกฝั่งข้างหนึ่งวิวสวยงามมากนะคะ เป็นคลองนะคะ เป็น คลองน้ำนะคะ ทางด้านบนนะคะจะเป็นน้ำตกสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ
เป็นน้ำตก
นะคะ ชื่อหมู่บ้าน Foroglio นะคะ บ้านของเขาจะทำด้วยไม้นะด้วยไม้แล้วก็หลังคาหินนะคะ ทางขึ้นบ้านนะคะ ก็จะมีไม้ ท่อนไม้นะคะที่จะใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เชื้อเพลิง ในฤดู หนาวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือหิมะตก เยอะมากนะคะ ข้างในเขาก็จะก่อไฟนะคะ เป็นหมู่บ้านโบราณนะคะ บรรยากาศ ธรรมชาติมากเลยนะคะ รอบข้างเป็นหุบเขา นะคะ แล้วก็ จะมีทั้ง น้ำตกนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลย ค่ะ บรรยากาศบ้านบนเขานะคะ บ้านบนเขา รอบด้าน ฝั่งนี้เป็นน้ำตก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ จะเก็บภาพสวยๆไปฝากเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนาว